นี่ กระแตทุกคนนี่ เอาไปเลยทุกคนนี่ นี่ทุกคน โอ้โหนี่นี่ทุกคน นี่เอาเอาไปเลยทุกคน แน่แน่ เออเออทุกคนนี่ ตา สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนตอนนี้ก็อยู่กับบ่าวม่อนอีกเช่นเคย ตอนนี้บ่าวม่อนสิพาทุกคนมาเที่ยวด่านนะครับตอนนี้มันยามแรงๆแล้วบ่าวม่อนสิพาทุกคนหาเลาะลิ้นด่านแบบ นี้แบบสงบสงบแบบบ่มีเสียงเพลรบกวนนะมีแต่เสียงนกเสียงหนู นั่นแหละทุกคน วันนี้เฮาก็สิพาทุกคนเลาะด่านแล้วเฮาสิได้เลาะมือนะทุกคนไป ไปเบิ่งนำกันทุกคนบัดนี้ และบัดนี้มาบัดนี้เฮาก็สิได้หา เห็ดหรือว่าหาหน่อไม้เลาะมือทุกคนบัดนี้เลาะมือบ้านพุ่นแหล้วบัดนี้ หามื้อกินแลงทุกคน เฮาก็สิได้ถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่ง ว่ามันน่ะได้พี่เหลือได้นะ ไปไปเบิ่งนำกันเลยบัดนี้ ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ ยิงกระแตนะทุกคน นี่ เฮามาเบิ่งนะทุกคน โอ้ทุกคนนี่ทุกคน ยังบ่ตายเลยทุกคนนี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ กระแตทุกคนนี่ ตายแล้วเฮาเข้าไปเอาเลยทุกคน มันถือไปยังมันเนาะเฮายิง ทุกคน นี่ทุกคน นี่ กระแตทุกคนนี่ เอาไปเลยทุกคนนี่ นี่ทุกคน โอ้นี่นี่ทุกคน นี่เอาเอาไปเลยทุกคน แน่แน่ทุกคนไปแล้ว แน่แน่แน่ แน่ทุกคน โอ้ยนี่ นี่ทุกคน นี่นะทุกคนนี่ เมื่อกี้นี่เราก็ได้ยิงกระแตนะทุกคน ก็ได้มานี่ทุกคน นี่ กระแตตัวนึงนะทุกคนหาเมื่อกี้แรกนะทุกคนนี่ หากินแบบเฮาขึ้นมาแล้วก็ หางูหาเพิ่นแล้วก็เฮาสิได้หากินเมื่อกี้แรกนะทุกคนนี่ เฮามาแต่เที่ยวมาแต่เพิ่นแล้วก็ได้หากินแล้วเฮาก็ได้มื้อนี้ก็ปลาแล้วก็ กระแตตัวนึงแล้วเนาะทุกคนนี่ก็เลาะมือบัดนี้ว่ามันสิได้เพิ่นเลยได้ทุกคน ไปไปรับส้มน้ำกันต่อเลยทุกคน และตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮามา เดินทางมานี่ก็หึกเติบแล้วก็มา ฮอดบ้านลับแลแล้วเนาะ บาดนี้เฮาก็สิพาทุกคน หากินเลาะมือเลยนะทุกคน มาหามันสิได้ไปเลยอีนำทาง นำทางมือพู้นแหล้วทุกคนไปไปเบิ่งนำกัน นี่ก็บ้านลับแลเนาะเงียบสงัดคักเลยทุกคน นี่บ่มีบ่มีเพื่อจะคนนะมามื้อนี้ก็ มีแต่ผู้คอยผู้เดียวแหล้วมานี่ บ่มีไผมาเลยนี่คน นี่ แต่ละตูบแต่ละตูบนี่นะ บ่มีคนอยู่เลยนี่ ทุกคน มาฮอดเครื่องทางเป็นกกไม้ใหญ่นี่นะ เฮายิงเนื้อตกแล้วมันตกแล้วนี่เฮาสิไปเบิ่ง มันแม่นไปแล้วนะเฮาเห็นติ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเฮายิงตกลงคือเสียงปุ๊มันเนี่ยไปไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ทุกคนเฮาสิเฮาไปเบิ่งนะ มันโตเป็นหยังเนาะ เงาไม้ใหญ่ โอ้ทุกคน เห็นบ่ทุกคนนี่ ก็เล่นเนาะ นี่ทุกคน ได้กระเล่นมาตื้มอีบานี่ไป หาเลาะต่อไปเลยทุกคนบานี่ นี่กุกไม้ตัวนี้เลยทุกคน มันกัดจักมันกัดเป็นอย่างกัดแก๊ดแก๊ดแก๊ดอย่างนี้เนาะ เฮาก็สิได้เลาะหาเลาะมืออีต่อไปเลยไปทุกคน ไปติดตามนำกันทุกคน ทุกคนมาเฮานี่เฮาก็ได้ยิงเนื้อตกอีกแล้วนะไปเบิ่งนำกันทุกคนว่ามันเป็นไปแล้วนะ ติดตามมาส้มกันเลยไปเมยทุกคนคือว่าเฮายิงมองนี้นะทุกคน เสียงตกชวดๆลงมานี่ เออผู้ทุกคนนี่ นี่เป็นนกทุกคน ไปเอาเอาเลยทุกคน ตายแล้ววันนี้นะ เออเออทุกคนนี่ ตายนะทุกคนนี่ เออนี่นี่ทุกคน นกยังทุกคน เออทุกคนนี่ นี่นกตัวหนึ่งทุกคนนกยังทุกคนนี่ ไป วันนี้ก็ได้ไปติดตามรับชมต่อไปเลยทุกคนเฮาสิ หากินมื้อนะทุกคนมื้อกินอยู่บ้านนะทุกคน ไปติดตามกันเรื่อยๆทุกคน ว่าได้พี่เลยได้พี่เลยนี่อันนี้ก็นก มีที่เฮาได้นี่ก็เล่นกระแตนก นี่ ได้สามลายแล้วมันนี่ไปไปติดตามกันเรื่อยๆทุกคน นี่ เนี่ยก็ได้ช่วยหน้าก็ทุกคน โอ้เสียงนกฮ้องแซ่ๆทุกคนนะ นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว นกหลายทุกคน เบิ่งเปิดกล้องหลังให้คุณผู้ชมเบิ่งนะ บรรยากาศในนี้นะสุดยอดเลยทุกคน นี่ บินมาแล้วทุกคน นี่ นี่ นี่เอาไปแล้วทุกคน นี่ทุกคน มันกินมาใหม่ทุกคนเนาะ นกกินมาใหม่ นี่ กกผู้กกเทิงผู้ตอมผู้บาอยู่นี่เฮีย ปิดแล้วเนาะ ปิดเลยทุกคน กกเทิงผู้บิน ผู้ เนาะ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 เจิดไปเจิดมาอยู่นกนะ ไปวันนี้ครับก็ได้ยางมาเลยทุกคน ปอตัวนานกนะนกนะทุกคน บินเซลไป ไป วันนี้เฮาก็ สิได้เลาะขึ้นนะทุกคนเลาะมือบ้านนะมันขำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงแล้วทุกคน แต่เฮายังอยู่ตะดงไปทุกคน ท่านอ้อตะเขตด่านใช่ไหมทุกคน นี่ทุกคน นกนี่จักนกจักกระเล่นเนาะ ห้องแซ่ๆเลย ฮะ โอ้ยอยู่เท่งโหนี่ก็มีเห็นนี่ ฮะทุกคน ผู้ผู้ ปลายไม้ง่ายทุกคนนะ จากนกจากกระเล่นนะนะกระเหาะก็มีทุกคน นะปลาตัวนะตัวตัวนะ กระเหาะสองโตทุกคนนะ อ่าตีนนุ่มๆอยู่นะพวก ปลายไม้ทุกคนมันซุ่มกองบ่ได้เนาะนะทุกคน กระลอกกระลอกทุกคนกระลอก ฮะ ทั้งนกทั้ง พี่เหลือมันโถงกันนะทุกคนนี่มันหากินแบบ ตามป่าไม้แล้วทุกคน กินบงกินอะไรนี่ โอ้ ไป และตอนนี้ก็เฮาก็ได้มาฮอดห้วยแกบอีกแล้วทุกคนห้วยโตที่เฮากายไปเมื่อเช้านี่แหละ เฮาก็สิได้หาเช้ากินน้ำก่อนนะทุกคน เมื่อย ย่างมานี่ก็ไก่พอแล้วนะ นี่เฮาก็มากินน้ำก่อน น้ำไหลโอ้ย น้ำไหลจ้อยๆทุกคน สิได้กินน้ำก่อนนะทุกคน สูตรเดิมกินน้ำก็สูตรเดิมอันเก่าและบ่มีอันตักทุกคนเนาะ สูตรเก้าสูตรเก้ากินน้ำก็ <coughs> โอ้ยมากเลย สวยนะหอม น้ำกินน้ำใสยุ่มเดียว ไปหลังจากนี้ก็ได้เดินทางต่อเนาะมันค่ำแห้งนะ เราก็บ่ได้เอาโคมมานำนะทุกคน ไป เอา อ่าทุกคน มาวันนี้เราก็ได้ ล่าเนื้อไอ้นั่นทุกคนนี่ ตอนนี้ เรายิงมันตกอยู่ข้างน้ำนี่เราก็สิไปเบิ่งนะทุกคนมันเป็นเพื่อไปไปเบิ่งนำกันทุกคน เราได้ยินเสียงมันตกลงนี้ทุกคนเนาะ ถ้ายิงมาแต่ผู้ผู้ กกไม้ง่ายๆตัวนั้นทุกคน เสียงมันตกข้างนี้เราสิลงเบิ่งนำกัน มันจะเป็นเพื่อทุกคน ตกน้ำบ่นี่เสียงตมนะ โอ้เป๊ะมาทุกคนนี่เห็นแล้ว นี่ทุกคน แมนพี่เลิศนี่นะ อ่าทุกคน โอ้ นี่ทุกคน กระเล่นอีกคือเก้าทุกคนนี่ นี่ ตกน้ำทุกคนเนาะ ไป ออกกันมานี่ทุกคนนี่ สิได้เลาะมือนะทุกคนบัดนี้ และทุกคน ตอนนี้กะเฮากะมาครึ่งทางแล้วเนาะกะมันสีค่ำๆแล้ว บัดนี้กะเฮาสี ให้เบิ่งนะเนื้อแถว ล่ามาได้นะมันมีพี่เลยได้นะ มาเบิ่งนำกันทุกคนบัดนี้ค่ะ เมื่อกี้นี่ก็เฮาก็ได้มาเติมอีกตัวหนึ่งเนาะก็เป็นสี่ตัวเป็นนกมาเบิ่งกันทุกคน นี่ทุกคน อันนี้นะเป็น อันนี้น่าจะเป็นกระแตทุกคนนี่อันนี้นะกระแตนี่นะ อันนี้นะเป็นกระเล่นนี่ กระเล่นนี่มีสองตัวนี่ทุกคน ได้มาเมื่อกี้นี่ก็เข้ากันในกระเล่นนี่กระเล่นจะรุดกระแตเนาะน้อยก็กระแต นี่ อันนี้นะนกทุกคน นกอย่างนี้ทุกคน แมนบ่ นกกระโตงโคบ่เออนี่ นี่ลมๆมากะหมานพอสมควรทุกคนวันนี้นะนี่ หิ้วเป็นโพงเลยนี่ทุกคนนี่ นี่ นี่หมานได้ทุกคนนี่มันนี้นะ ถือว่า คุ้มแล้ววันนี้นะ และเฮากะสิได้ จบคลิปเดี๋ยวนี้นะทุกคนแล้วก็ ถ้าผู้เริ่มมักคลิปล่าเนื้อแบบนี้ก็ คือคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเฮามีเวลาเฮาสิได้ขึ้นมาเอ็ดคลิปล่าเนื้ออีกแล้วก็คลิปนี้นี่สิบ่ได้มี การเฮ็ดกิน เฮ้ยให้เบิ่งนะทุกคน คลิปนี้สิบ่มีการเฮ็ดกินให้เบิ่งก็ย้อนว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะเฮามื้อบ้านแล้วก็มันก็ บ่เหมาะสมปานใดแบบมันดึกมัน มันมืดนะประมาณนี้ก็ตะเว็นก็ตกดินแล้วนะ ก็ขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้ก็มีแต่คลิปล่าเนื้อ เนาะแล้วก็เฮาสิ เฮาสิได้ฝากไว้ส่ำนี้นะคลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดีทุกคนขอขอบใจ